ไหมที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้แม้แต่สามีของเราเอง ถ้ามองแบบเผินๆทั่วไปนะคะ ใช่ค่ะ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใครได้ แต่เราสามารถที่จะกระตุ้นโน้มน้าวใจ ให้เขาเป็นฝ่ายอยากตอบสนองเราในแบบที่เราต้องการค่ะ ซึ่งการที่จะเป็นแบบนี้ได้เกิดจากการที่เรามีจิตวิทยาในการสื่อสารทางคำพูด ที่ไปกระทบต่อสมองค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ทำกันอยู่ แต่ส่วนใหญ่เราจะทำในลักษณะที่เป็นแบบเนกาทีฟค่ะ เช่นคำติคำบ่นคำต่อว่า หรือคำนินทาคำพูดเปรียบเปรยหรือเปรียบเทียบตัวเขากับคนอื่นเนี่ยแหละ ซึ่งมันทำให้เขาอยากตอบสนองคุณในทางที่ไม่ดีค่ะ และมันเลยเป็นที่มาของคำว่าคนเราไม่สามารถเปลี่ยนใจกันได้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราเปลี่ยนได้ แต่สิ่งนี้มันจะต้องเกิดจากการที่เราสามารถที่จะไปผลักดันกระตุ้นความภาคภูมิใจ และไปกระตุ้นสมอง ซึ่งส่งผลทำให้เกิดความสุขอะค่ะ ภายในจิตใจภายในร่างกายเขา เช่นการที่คุณนะคะอยากให้เขาลดการเที่ยวลง แล้วคุณไปต่อว่าเขาจะทำให้เขาอยากที่จะต่อต้านอยากที่จะเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ แต่การที่จะทำให้เขาลดอาการอยากเที่ยวลง และกลับมาอยู่ใกล้คุณหรือเลิกงานไว และอยากที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกันกับคุณ มันจะต้องเกิดจากการที่คุณใช้คำพูดและภาษากายในทางจิตวิทยาด้านบวก ที่ทำให้เขาอะค่ะเกิดความรู้สึกคิดถึงคุณบ่อย เกิดความรู้สึกอยากอยู่ใกล้คุณ เช่นการที่คุณนะคะไปสนับสนุนเขาเต็มที่เลยว่าเธอสามารถที่จะไปเที่ยวได้เลย ฉันไม่ห้าม มีการจัดตารางเวลาให้เขาไปเที่ยว โดยที่ไม่ต้องมีเรา และตัวเราเองจะต้องไม่อยู่ในเวของสถานะการเป็นของตายในความสัมพันธ์ เพราะถ้าคุณให้อิสระเขาจะมากเกินไป แต่ตัวคุณไม่มีสิ่งที่กระตุ้นให้เขาเป็นฝ่ายวิ่งตามเรา หรือมีการสร้างเสน่ห์ดึงดูดในตัวเราเนี่ยแหละค่ะจะทำให้เขาเตลิดไปไกลได้เลย แต่ภรรยาที่จิตวิทยาดี เขาจะรู้ข้อนี้ดีค่ะว่าเขาจะต้องพัฒนาและสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเขาเองตลอดเวลา สิ่งนี้ไม่ใช่การยอมค่ะ สิ่งนี้เป็นพื้นฐานของผู้หญิงเลอค่าและพรีเมียมทุกคนที่เขาทำกันอยู่เป็นปกติก่อนที่จะมีการแต่งงาน และหลังแต่งงานแล้วก็มีการทำสิ่งนี้อยู่เป็นเรื่องปกติจนกลายเป็นนิสัย ไม่ใช่ความเหนื่อย หรือเป็นสิ่งที่ต้องประดิษฐ์แต่อย่างใดค่ะ เพราะการสร้างเสน่ห์และการสร้างคุณค่าให้กับตัวเรา จะทำให้เราไม่ต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามสามี แต่สามีจะเป็นคนคอยโทรหาเราวิ่งตามเรา คอยถามว่าเราอยู่ไหน จนทำให้เขาเนี่ยเบื่อการเที่ยวไปเลยค่ะ และสิ่งนี้เป็นจิตวิทยาขั้นลึกและขั้น advance นะคะสำหรับการปั้นตัวเองให้เป็นผู้หญิงพรีเมียม เป็นภรรยาเลอค่าที่สามารถโน้มน้าวใจ ให้สามีติดกับเราได้แบบที่เขาไม่รู้ตัว และเราไม่ต้องใช้คำสั่ง ไม่ต้องเหนื่อย ยืนสวยๆ เขาก็จะยิ่งรักเรามากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้ครูอ้อสอนแบบเจาะลึกในคลาส ปั้นตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่า ซึ่งถ้าคุณทราบบริบทความเลอค่ามากพอ คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยค่ะ และมันจะเป็นการบล็อกปัญหาการนอกใจ และทำให้คนที่เขามีอาการเสพติดบางอย่าง เช่นติดเที่ยว ติดผู้หญิง หรือว่าติดการพนันหรือติดอะไรบางอย่างที่คุณไม่ชอบค่ะ คุณจะมีวิธีเจรจา และพูดให้เขารู้สึกอยากถอยห่างในสิ่งที่คุณแอนตี้ เพราะสิ่งนี้นะคะจะทำให้คุณเกิดการพัฒนาตัวเอง เป็นคนที่รู้จักวาทศิลป์ในการใช้คำพูด และจิตวิทยาด้านบวกอะค่ะ เพื่อระเบิดศักยภาพตัวเราออกมาให้ได้มากที่สุดมากกว่าการเป็นคนแบบเดิมๆ ที่ใช้อารมณ์สัญชาตญาณหรือคำ toxic อยู่ ครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ และรู้ว่าผู้หญิงทุกคนล้วนแต่เป็นคนที่สามารถระเบิดศักยภาพตัวเองออกมาได้มากที่สุดค่ะ มากกว่าตัวเราในทุกวันนี้ ครูขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ